โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนหา Relic Rod เนาะก็เป็นเบ็ดใหม่นะครับเบ็ดอีเวนต์นะครับไม่แน่ใจว่า limited ไหมนะครับนี่ stat ก็คืออ่าจะตกเร็ว ยี่สิบ นะครับ luck ยี่สิบห้า นะครับ control ศูนย์จุดศูนย์ห้า resilience ยี่สิบ นะครับ max กิโลแค่ สองพันห้าร้อย นะคือผมว่ามันเบ็ดมันกากอะนะครับ ก็เราต้องหานะครับกระดูก สิบ อันนะครับ ในการเปิดประตูเนาะก็เวลาเราหากระดูกครบเนี่ยเราจะได้อ่าเจ้าไอ้นี่มาด้วยนะครับ ทุ่นนะครับ จะเป็นทุ่นนาฬิกาทรายเนาะแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมบอกจุดแรกนะครับ จุดแรกอยู่ที่จุดอ่า Forsaken นะครับ อยู่เกาะ Forsaken เนาะก็ให้คุณผู้ชมเดินมาตรงนี้เลยครับ เดินมาข้างบนได้เลย อันนี้แนะนำให้เปิดออโรรานะครับ จุดนี้นะครับจะมีกระดูกสองอันเนาะก็จะเป็น mythic นะครับ แต่ว่าตกง่ายอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ อันนี้ได้แล้วนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นเหมือนหัวอะไรไฟๆเนี่ยคุณดูเห็นปะนี่คือชิ้นแรกนะครับ ก็นี่ครับผม ZEROSS SHOP นะครับผมบริการรับฟาร์ม map อ่า Blox Fruits และ map Fisch ราคาถูกนะครับ ก็นี่นะครับเป็น rate ราคานะครับ ก็ถูกมากเลยนะครับ ก็มาจ้างกันได้นะครับผมใครอยากได้เป็นใหม่หรืออะไรเนี่ยมาจ้างกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับให้ตกในบ่อนี้เนาะเพราะว่าปลามันน้อยนะครับ เวลาตกในบ่อเนี้ยโอกาสได้มันก็จะเยอะขึ้นเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งน่าจะอืมอ่ะนี่นะครับ อีกอันจะเป็นคล้ายๆหางเนาะได้แล้วนะครับอ่ะโอเค นี่นะครับจะเป็น Ancient Serpent Spine นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกาะ Moosewood เนาะก็เกาะแรกนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมขึ้นเรือไปเลยเนาะฟึบโอเคครับผม Moosewood นะครับจะมีเอ่อสามกระดูกเนาะก็ให้เราขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับ ไปตกในบ่อเหมือนเดิมเนาะคือบ่อเนี่ยจะเกิดง่ายสุดแล้วนะครับ แต่อันนี้จะเป็นกระดูกธรรมดานะครับ ระดับสีเขียวเนาะก็นี่นะครับได้มาแล้วอันหนึ่งนะจะมี สาม อันนะครับ ให้มาตกตรงนี้เลยเนาะก็ใครเปิดออโรราได้ก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็อันนี้จะมี สาม อันนะครับ จะเป็น claw นี่นะครับ จะเป็น claw อันนี้ barracuda นะครับ จะเป็น barracuda นี่ครับ barracuda spine นะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งจะเป็น แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น fossil fan นะครับ ตรงนี้ นี่จะเป็นอันนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือตกในบ่อนี้ได้เลยเนาะ ก็คือได้ง่ายสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับผม ต่อไปอยู่ที่เกาะโลสลิดนะครับ เกาะประภาคารนั่นเอง ก็เราก็ขับเรือไปเหมือนเดิมนะครับ เกาะประภาคารนะครับ จะมี สาม อันเนาะ พอเรามาถึงโลสลิดนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ ก็มาตกในบ่อเหมือนเดิมนะครับ ในบ่อคือออกดีสุดละ ตกในทุกบ่อของเกาะนะครับ ก็เราก็หย่อนตรงนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นระดับอ่าสีม่วงนะครับ ระดับ rare เนาะ นี่ อันนี้ได้มาละอันหนึ่งนะครับ จุดนี้จะมี สาม อันนะครับผม อ่า นี่เป็น spine มันจะชื่อ spine ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับเกาะนี้จะมี สาม อันเนาะ จะเป็น spine blade นะครับผม อันหนึง แล้วก็มี spine bone เนาะอ่าอันนี้นะครับผมเป็น spine bone นะครับ อีกอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นนี่นะครับผม อันนี้นะครับ เป็นเขี้ยวฉลามเนาะ อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ต่อไปอยู่เกาะมัสโกปเนาะ แล้วก็ขับเรือไปเลยนะครับ ยาวๆนะครับ โอเคครับผม พอถึงแล้วนะครับ ก็คนดูเดินมาตามผมได้เลยเนาะ ก็มีจุดแนะนำอยู่นะครับ ก็ให้คนดูนะครับมาตกจุดประมาณนี้เนาะ ก็คือเราตกตรงไหนก็ได้แหละ แต่ผมแนะนำให้ตกประมาณนี้เนาะ ปลามันน้อยดีนะครับ นี่เป็น legend เนาะ ก็อันนี้ผมได้จระเข้นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมได้แบบสุ่มมาเนาะไอเจ้าผีหยิบให้นะครับ จะเป็นเอสซี่สปายเนาะเกาะสุดท้ายนะครับ จะอยู่ที่เอ่อเกาะน้ำแข็งเนาะเกาะ snow นะครับโอเคผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ขึ้นไปตกข้างบนเลยเนาะปึ๊บอ่าโอเคผมพอเรามาถึงเกาะ snow เนี่ยเราก็เดินขึ้นมาฝั่งนี้เนาะก็ขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ อ่า นี่ครับง่ายๆคนดูปึ๊บปึ๊บอ่ามาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราลงฝั่งนี้เนาะอ่า ก็ตามนี้เลยนะครับ เดินตามผมมาเลย ขึ้นไปบนยอดนะครับ ขึ้นไปตกตรงบ่อน้ำเนาะฝั่งนี้นะครับ ก็ตรงเกาะ snow เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เราก็ตกเลย อันนี้จะเป็นระดับ legend เหมือนกันเนาะนะครับ ก็ยาวๆนะครับ อ่ะนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ อันสุดท้ายปึ๊บอ่า จะเป็น spin fin นะครับผม ก็พอเสร็จเนี่ยเราก็ไปหาด็อกเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้นาฬิกาทรายเข้าตัวมาเลยเนาะ เป็นทุ่นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ไปหาไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ที่มันอยู่บนเรือเนี่ยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมขับเรือตามมาเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เราก็จอดเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดลงไปคุยกับมันเนาะ กดคุยสองครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วคุณผู้ชมจะได้ไอ้ฮาวาดแผนที่จะชื่อฮาวาดเนาะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะมันจะเป็นไง
ก็ไปตกข้างบนพี่ไอ้ตกบนหมอก
นะครับก็ให้คุณผู้ชมถ่ายรูปตรงมือถือไปเลยเนาะ แล้วก็ขับเรือตามผมมานะครับ มาฝั่งนี้เนาะ ก็ตรงไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะเจอเกาะใหม่นะครับผมเราก็ขับตรงยาวมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่นะครับ อันนี้คือเจอแล้วเนาะ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็พิกัดเอ่อพิกัดอยู่ตรง สี่พัน นะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาตรง สี่พัน ได้เลยนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยเราก็เดินมาตรงกลางเกาะเนาะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดินไปเลย โอเค เราก็จะเห็นแท่งบูชาตรงนี้นะครับ ก็ขั้นตอนการเปิดเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้แผนที่มาแล้วใช่ไหมไอ้ฮาวาดคุณผู้ชมก็มาตรงนี้นะครับ
ลีเจนเนี่ยมาทำเหี้ยเลย
ฮาวาดโน้ต
มึงอันแรกอันแรกมึงเห็นอะไรมึงใส่อันนั้นนะ
กูถ่ายมาละโอเค แรกเป็นอ่า
ยังไม่ได้ปลาสีม่วงลีเจนเนี่ยของอีเวนต์เด้อเฮ้ย
เป็นเอ่ออันนี้เป็น
ใช่เหรอใช่
คลื่นธรรมดาเป็นคลื่นอันนี้ ใบเรือเป็น
แล้วก็พอสำเภาอ่ะ
กอไก่
ผสมพอ
กอไก่แล้วก็อัศจรรอหันกยันยอพอจะพออ้อเยี่ย
ก็ดูดูหรอที่เตะปลาลีเจนเนี่ย
เนี่ยเบ็ดใหม่เขาว่า
ลิลิกลอต
เท่าไหร่พี่
มันเบ็ดเอเลนนะเนี่ยเบ็ดเอเลนนะ
โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับ บ๊ายบายครับ